เอาเวลาเดิน ไอเนี่ยกองหน้าจากไอ ภาคใต้
เอ้า
อ๋อ
มึงใส่ถุงมือออกมาทำไม
ยืนบังกล้องเนี่ย
น้ำของใครนี่
ของพี่
ของผมไปไหน
ไม่ดูเลยวางไม่ไหน
หมดแล้ว
กินแล้ว
พวก
เอามาไปเอาน้ำใหม่แพ็คนึงเลย อยู่ตู้เย็นเลยบอกว่าสนามหนึ่ง อยู่ตู้เย็นน่ะ นั่นแหละตู้เย็น สนามหนึ่ง
ตาย นี่ขนาดตัวเล็กเขานั่นเนี่ย ตัว
โอ้โทษโทษพลาดเอง อย่าลูกพลาดเองทั้งนั้นเลย
เฮ้ย แมตช์นี้ทำไมมันเละเองวะเมื่อกี้เนี่ย
เข้าเร็ว พลิกไม่ได้เลย
โอ้ย
ก็แก๊กก็แก๊กกันอยู่หลังไงมันไม่ถึง
เสียกองหลังไปตัวหนึ่งยุ่งเลยเนี่ย
ก็แก๊กกันอยู่ข้างหลังไงพลิกมาไม่นี่ไง วางนี่แหละ
มันก็พวกเรานี่แหละ
เขาจะบอกเมียว่าจิต
ไงเก็บบรรยากาศลงเฟซเหรอ
อะไรนะ
เก็บบรรยากาศลงเฟซเหรอ
อ๋อถ่ายรูปเหรอครับได้
ผมพร้อมไหม
กล้องด้วยแล้วก็ถ่ายกล้องด้วย กล้องนู่น เนี่ย เอง
เออเขาถ่ายวิดีโออยู่
เรียบร้อยครับ ไม่เก่งเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่เก่งอะไร
อยู่ข้างหลัง อันนี้ก็จิบ
นั่นเมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่วะ
มือสามก็สี่หรอ
สี่ใช่ไหม <laughs> ยับเลย
อุ้ย เดี๋ยวถึงก็สวก ให้โอกาสก็มีความสุขแล้วพวกนี้
ว่าเตะบอลยังไงไม่มีเหงื่อเนี่ยเขาถ่ายรูปเหรอ
โอ้ลงนัดเดียวถอดรองเท้าเลย
โอ้โห เจ้าต้องยอมรับว่าเจ้าเฒ่าแล้วหัวงอกหัวล้านหมดแล้วนะ
พูดว่าเท่านี้ขึ้นเลย
เออ เอา corner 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 เติมหน่อยเร็ว ชู
เล่นไม่ได้เดี๋ยวปล่อยให้เจอเบอร์13เลยนะ พวกเนี้ยดูดิ เจอรุ่นนี้แหละ
ถ้าดี ถ้าดีถ้าดี ที่เร็ว นี่เป็นไง
โอ้นี่แหละประตูของแท้
ได้ยังไม่ออก
ฤดูกาลนี้น่าจะเข้าแล้วว่ะ
โอ้ย โอ้ ของแท้มาแล้วนี่
มือหนึ่ง
ประตูมือหนึ่งอยู่นี่
ขาดแค่ถุงมือนั่นแหละ มีงบไหมมีงบ
หากันจนเจอ
หามาตั้ง3 ปีแล้วเนี่ย
มือเหนียวกว่านี้เนี่ย
เปลี่ยนมาบอลขาวดำไหม
บัง
มีเจ็บแต่ว่า
เฮ้ย อุ้ย สุดว่า
ต้องเปลี่ยนเป็นบอลขาวดำเลยตอนนี้ไม่กล้าเซฟ ขาดแค่ถุงมือแหละ เฮ้ยหลอกกันนี่แหละ
โอ้ย โคตรสุดอะสี่ลูกติดอะ โอ้นี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตัดออกตัดออก
ตาย
ตัดออกเลยอันนี้
ซ้อมประตูไงเนี่ย
โอ้ย
เอาจริงอ่ะ
โอ้
กล้องจับตรงนี้เอาจริงสนามเลย ซ้อมประตู ซ้อม
ยังไม่หายจุกเลย
ประตูเหนียวกว่ากองหลังเยอะ
บอกก็มาเล่นฝั่งนี้ด้วยนะ
แหลม ให้ลีนาจะเกมได้แหลมไปลงมากลางไป
ฮะ ไปฝั่งนู้นเปลี่ยนหลัง
ไปหลังเลย
ไปลังก็ได้ไป
ประตูก็ได้
โอ้ยประตูไม่ได้เจ็บข้อมืออยู่
ลองซ้อมกวางหนาเหมือนกันนะ
เจ็บข้อมืออยู่
เดี๋ยวสีซ้ายหลายๆเลย
กล่าวเกมสอง
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เรามันแห้งมันนัว เรามันแห้งโพดบ่
ว่าจะกินไปโบกเดียวนึง
กินบอกเดียวนึงนะ
นึกว่ามาเล่นสนุก
ชูเลย
นี่มันทีมฟุตบอลหรือคณะตลกครับเนี่ย
ขยันขนาดนี้ เออ เกือบคอพลิก ตักเบาๆไม่ได้
ฮะตักอยู่ไหน
ตัก จังหวะที่เจ็บเมื่อกี้เนี่ย
ตักตอนไหน
โอ้นักกีฬาเจ็บไปสองว่ะ
ยกขึ้นจากหลังมาก
เนี่ย ไม่ยังไม่ถึงผมเลย
เจ็บเลย
คิดหาเมียเลยเมื่อกี้
ไม่ถึงได้ไง
มันหลังสอง
กลางแตกไปแล้ว
ตัวนี้บอลยังไม่ถึงผมเลยเจ็บแล้ว
คิดหาเมียเลยเมื่อกี้
ฮะ ที่ทางนี้ได้แบบ
เออ
ถือได้อีกแล้วก็กู
โอ้ย
ก็ไปยังเข้าบิดบอลเลยเลย
ช่วงแล้วเตะมันบ่
เอาถึงไปเท่า
ไปฟังเพิ่นก็เจ้าของก็ลงปั๊บก็พลิกไปน้ำบอลเลยบัดนี้
หมายถึงว่าขอเท้าหรือหัวเข่า
ขอเท่าบิด
ข้อเท้า
อ๋อมาไปยังดอกก็เจ็บหลายดอกมันลงตีมันดูดิ
มันเตะแบบถือกปลายตีนมันก็เลยบิด เจ็บดิแบบนี้เจ็บหายยากแห้งๆจังว่า
เอา
ส่วนหลายมันถึงปลายตีนส่วนหลายถึงปลายตีนเลยเป็นเข้าบิด
มันบิดนะ อู้ยประตูเหนียวมากเลย
เซฟบ่
เซฟดี
คูแค่คูแล้วก็ยิงเขา เจอแล้ว ประตูตัวจริงของเรา
จ่ายให้กองหน้าเขาอีกนะ
<laughs> เฮ้ยทีมเราก็ยิงเป็นนะเว้ย
เฮ้ยจ่ายไปก่อน200
300อยู่3 คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บด้วยกันแล้วนี่เอาดิ
แบงค์ โอ้ไปแบงค์เล่นให้
โอ้แบงค์ไปไหนแล้วแบงค์
สนามนี่ เจ็บแล้ว ฮะ
9 นาที
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องเบรกหน่อยเบรกหน่อย
แอมไม่งานอยู่ขอกัน
ใส่สุดเกินท็อปเบรกหน่อยเบรกหน่อย
ไป ยิงเลย เออบอกให้มันยิงมันยิงดีแล้วไม่กล้านะ
โดนรีบเปลี่ยนเอาเบอร์13ลง สู้ไม่ได้
มีรถเขายังไม่เอารถมา
อุ้ย เอาไม่อยู่จริงๆลูกนี้
ไอ้น้องเปลี่ยนเอาเบอร์13ลง บอกน้องพอ
เอากองหน้าตัวจริงลงมาเลย
สู้ไม่ได้แล้ว
เริ่มหมดแรงแล้วสู้ไม่ได้แล้ว
โน่นนะ
เออนั่นนั่น
หนึ่งล้างหนึ่งล้าง
วอร์มวอร์มวอร์ม
ใช้รถหมูว่าหิวข้าว
เออหิวเข่าเลยวะโอ้
สู้ได้แล้ว โน่นลงไปอีก
ทอดหมูไหม
น้ำมันหมูเก่าความเด้น่ะ
เออน้ำมันดับมาไหม
กินแห้งกว่านี้
ขอไปหลายมือเลย
เออน้ำมันหมูเก่านะ ออกรสฉุนๆนิดหน่อย
2-3 เดือนแล้วมั้งนี่
เออ จักปลาทูจักปลาหมึกใส่กันเนาะ อุ้ย ข้างหรือหลังข้างหรือหลัง ออกหลังออกหลังออกออกออก
โยนบอลมานี่ก็